ครับผมพบกับพวกเรารายการครัวรวย
ครัวรวยอ่า โอ้โห แม่
ดูจากจาน
ใครวะ
อ้าวเดี๋ยว เชฟออส
เชฟออสอ๋อ
สวัสดีสวัสดี
นี่นี่จานอะไร ต่างวันนี้เรานำอุปกรณ์มาด้วย
อ่ะฮะ
อ่า
อย่างแรกนี่ iPad
เกี้ยง
จานดาวเทียม
ไปเกี่ยวเฮียอะไรกันไหมอ่ะ
สำหรับครัวรวยแล้วเราต้องไม่ธรรมดา
ยังไงฮะ
มีเมื่อเราไม่ใช้ครับ เรามีเครื่องตัดเนื้อ
โอ้โห
เราใช้เป็นระบบเลเซอร์
โอ้โห
เชิญชิมครับ
ตัดในจาน
อ่า
มาตัดบน iPad ผมนี่มา
อ่า
iPad แทนเขียง เป็นเขียงโซเชียลมีเดีย
อ่า
หั่นเลย
อ่า
หาเลย
หั่นเลย
อ่า
แล้วเราก็อัพ รูปลง อ้าวพี่เสก
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะใช้กระทะที่ไหน
อ่า
อ้าวนี่ไงกระทะนี่ไง
ครัวรวยสักอย่าง
โอ้โห กินกินมาแล้วกินมาแล้ว
กินมาแล้วกินมาแล้ว
กินกิน
อ้าว
อ้าว
โอ้ย
โอ้ย
นะเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออ อะไรฮะเออ
อ่า
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออไม่ได้ทอดใหม่ทอดใหม่ทอดใหม่
เดี๋ยวเชฟทอดใหม่ครับทอดใหม่
ทอดทอดทอด
ทอดใหม่ทอดใหม่อ่ะทอดใหม่ทอดใหม่
ทอดใหม่อ่า
อ่า
ทอดใหม่เลยว่าสุกแล้วนะ
ใส่จานเลยใส่จาน
พอดีแล้วครับจานดีกว่าใส่จานเลย
อ่าพอดีนะครับมา
อ่า
ว้าว
เก็บเก็บกระทะหน่อยเก็บกระทะหน่อย
เสียงตบมือนะครับ
กระทะเราใช้เสร็จแล้วเราก็
ทิ้งครับ iPad เรา
เออไม่ได้
ใครอ่ะ
ใช่
จบลงแล้ว
ต้นเลยดีไอ้เจ้าของบทเพลงกราบตีนก็ยอมมันไม่เคยฟังอะไรเฮีย
ความรักที่ดู
ว้าว
เดี๋ยวให้พี่พี่พี่ต้นลองชิมครับว่า
โอ้ย นี่มึงมีพริกไทยเมืองนอกด้วยเหรอเนี่ย
อ่าชิมเลย อ้าว
อ่า
อันนี้อันนี้อร่อยครับทางร้านเราอร่อยเราต้องบอกไว้แค่นี้ครับว่าวันนี้เราคงหมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับเรา
ไอ้นั่นมันเมื่อกี้เมื่อกี้กู อ่า
เจอกับเราได้ใหม่ในรายการครัวรวย
ครัวรวย
วันนี้พวกเราไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าให้พี่ต้นชิมเลยนะครับ
ชิมชิม
ครับผม
สวัสดีครับ
เชิญเชิญพี่เชิญ
สวัสดีครับไปก่อนครับพี่สวัสดีครับ
ครับมาเก็บตังค์ครับ
ฮะ
เก็บตังค์ครับ
ตังอะไร
ค่าอาหารครับ
กินข้าวก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องใส่บาตรอีกกูกินข้าวแป๊บนึง
เก็บก่อนได้ครับเดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วด้วย
เก็บเหี้ยอะไรก็คืนนี้กูต้นเรื่องดีนะเฮ้ยเอานี่มึงพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย
ยังไงล่ะครับ
โอ้ยสัตว์วิ่งเลยตบเข้าหูเลยไอ้เหี้ย
ไปทำไมหลังน้ำไปทำอะไรครับ
ตบ ล้างจานครับ
หลังแล้วนั่งอยู่ทำไม
ตบวิกกูเกือบหลุดไอ้เหี้ย
มีตังค์ไหม
กูต้นเรื่องดีนะ
ต้นเหรอต้น
โอ้ยสัตว์
ต้นเหรอ
ไปยอมแล้วครับพี่ผมล้างให้ครับแป๊บนึงครับพี่
ล้าง
ตกจะไม่เห็นหน้าเลยก็ไม่ออกกล้องอีก
พรุ่งนี้มันก็ต้องมาล้าง
ครับผมครับพี่โอ้ย ไอ้ตังเตียง
ว่าใคร
ด่าตัวเองครับ